โพแทสเซียมอยู่ในไหนบ้างคะ ผักผลไม้นะคะผักผลไม้โดยเฉพาะ สี อะไร
สีเข้มเข้ม
ในภาพนี้นะคะคือกลุ่มอาหารที่มีโพแทสเซียมโพแทสเซียมสำคัญยังไงสำคัญในเรื่องของการทำงานของระบบหัวใจนะคะถ้าสมมุติว่าโพแทสเซียมต่ำหรือสูงเกินไปจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานมีปัญหารวมถึงกรดด่างระบบน้ำในร่างกายรักษาสมดุลน้ำรวมหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นการคุมอาหารไม่ได้หมายความว่าคุมแค่พลังงานโปรตีนนะคะโซเดียมโพแทสเซียมก็รวมนะคะโพแทสเซียมคือสำคัญมากนะคะแล้วก็มักจะเกินบ่อย เพราะคนไข้ลืมค่ะกินซัดผลไม้โอ้ยหน้านี้มีมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเงี้ยค่ะ ก็ซัดเข้าไปนะคะ มะม่วงเกินมะม่วงทำให้โพแทสเซียมเกินนะคะหรือ เช่น บอกว่าห้ามกินผักสีสีใช่ไหมคะ คุณป้ากินอะไรมาคะช่วงนี้ทำไมโพแทสเซียมเกินป้ากินแก้วมังกร แก้วมังกรสีอะไรคะ สีขาวแล้วทำไมโพแทสเซียมเยอะ ถ้าป้าอยากกินแก้วมังกรนะคะป้าเอาเม็ดออกค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีบางตัวนะคะให้จำคร่าวๆว่า เว้นสี เว้นผักผลไม้ที่สีสันสดใส อย่าใช้ว่าเข้มอย่างเดียวเพราะบางที คนคิดว่าเข้มหมายถึงเขียว แบบสีเขียวสีดำสีอะไรเงี้ยสีถ้าแบบว่าสดใสมาเลยส้มเขียวเหลืองแดงเงี้ยค่ะให้คิดไว้ก่อนว่าโพแทสเซียมสูงแต่มีบางตัวยกเว้นเช่น
แตงโม
แตงโมใช่ค่ะแล้วก็บางตัวยกเว้นเป็นสีขาวแต่โพแทสเซียมสูงก็คือแก้วมังกรนะคะอย่าลืมนะ แต่มันขึ้นอยู่กับปริมาณการกินนะคะก็จะไม่ลง detail นะว่าปริมาณการกินคือเท่าไหร่แต่ให้รู้ไว้คร่าวๆว่า ถ้าเราอยากจะคุมโพแทสเซียมอย่ากินผักผลไม้สีเข้มให้กินอะไรก็ได้ที่เป็นขาวๆนะคะจะดีกว่านะคะ